สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบมในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แบมแบมเป็นดีเจพิเศษในรายการวิทยุ เอส บี เอส Power เอฟ เอ็ม พักโซฮยุนเลิฟเกแบมแบมมีพูดถึง GOT seven แบมแบมบอกว่าก่อนอื่นเลย ที่จริงแล้วผมไม่ได้เจอกับอากาเซ่มานานมาก แต่ยิ่งกว่านั้นคือพวกเราทั้ง เจ็ด คนได้ขึ้นเวทีด้วยกัน หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานาน ตอนนั้นก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย เพราะตอนทำงานเดี่ยวก็มีการซ้อมแบบคนเดียว แต่พอมามีเจ็ดคนก็เลยแบบเสียงดังเอะอะโวยวายกันมากๆ จริงๆ คือไม่มีสติเลยครับ ไม่ใช่ว่ารู้สึกแปลกๆในทางไม่ดีนะครับ มันแบบรู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศเดิมๆกลับมา ก็เลยแบบว้าว ตอนนั้นที่เราทำงานเดี่ยวเราซ้อมแบบเหงาๆไปได้ยังไงกันนะ คิดแบบนั้นครับ ซ้อมกับ GOT seven สนุกมากๆเลยครับ ต่อมาแบมแบมพูดถึงเพลง Top ไฟว์ ของ GOT seven ที่จะไม่กลับไปฟังอีก น่าจะเพราะแบมแบมเขินเสียงตัวเองนะคะ แบมแบมบอกว่ามีเพลง Confession Song Hajima แล้วก็เพลง A จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ